APEXBEAT นะครับ รุ่นนี้ Swift พร้อม 3 สีเลย มีสีเขียว สีส้มนะครับ มีสีดำด้วยนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไป pre-order กัน มาดูเต็มๆหน่อยสิ เป็นยังไงบ้าง นี่สีดำกับสีม่วงนะครับ อันนี้ก็สีส้มกับสีดำนะ นี่ อันนี้คู่นี้ก็สีเขียวครับ โอ้เป็นไงครับ สวยไหมครับ นี่ ดูโฟม S Foam S Power Foam นะครับ นุ่มมาก กดหายเลยอะ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอน Power Plate ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักนิดนึงดีกว่า อยากรู้ว่า APEX BEAT SWIFT รุ่นนี้หนักเท่าไหร่ คู่นี้ขนาดอยู่ที่ 9 US นะครับ ชั่งน้ำหนักนิดนึงสิ เป็นยังไงบ้าง ตึ๊ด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 โอ้โห196 กรัมนะครับ ไม่ถึง 200 อ่ะ ไม่ถึง 200 อ่ะ เยี่ยมมากเลย อ่ะ 5,000 มีทอน ใครสนใจก็ไป pre-order ไปสั่งกันได้เลยนะครับ APEX BEAT SWIFT ครับผม